ระวังจะโดนอุ้มนะ โอ้โห จะอุ้มกันเลยนะ ไอ้คนปลายคลิปเสียงเนี่ยที่บอกว่าเป็นเทวดา โอ้โห ผมไม่ได้แบบดูถูกมันนะ ไอ้อย่างเงี้ย มันไม่เรียกเทวดาเลย สัมภเวสี ผีแบบผีปลายแถวด้วยไม่ได้แบบมีพลังอะไรเลย ไปขู่อุ้มผมแบบฮะ สภาพ ไหวปะวะ
เรียกได้ว่ายังคงเป็นที่ร้อนแรงเอามากๆ กับประเด็นของบริษัทดิไอคอนที่ตอนนี้นั้นเหล่าบอสทั้งหลายโดนจับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สังคมยังให้ความสนใจกันมากที่สุดคือ ใครอยู่เบื้องหลังของบิ๊กบอสที่อยู่สูงกว่าบิ๊กบอสในล่าสุดนี้ทางคุณกันจอมพลังได้ออกมาซัดเทวดาแล้ว แถมยังมีการเตือนไปถึงบิ๊กบอสอีกด้วย อยู่ข้างในดีกว่าจะปลอดภัยมากกว่าอยู่ข้างนอก เพราะเทวดาขู่จะอุ้ม เอาละครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมฝากทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ และกดติดตามช่องวัน Dara เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ เอาละถ้าทำให้แอดมินแล้ว เราไปรับชมกันเลยครับ
ผมขออัปเดตเรื่องหนึ่ง ตอนนี้ ผมจะบอกอะไรให้นะ ทาง Big Boss Big Boss นะครับ ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว ยอมรับกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว ว่าคลิปเสียงนั้นคือคลิปเสียงจริง อย่างที่สองครับ บอกกับตำรวจแล้วว่า คลิปเสียงเนี่ยที่บอสบิ๊กบอสคุยเนี่ย หนึ่งคนแรกคือบิ๊กบอสคนที่สอง บอกกับตำรวจแล้วนะครับว่าเป็นใคร มีการบอกแล้วนะครับว่าเป็นใคร แต่ผมไม่สามารถที่จะพูดได้ตรงนี้นะ ผมไม่สามารถที่จะพูดได้นะครับนะก็เดี๋ยวทางตำรวจเนี่ยนะเขาก็ รู้แล้วล่ะ แล้วสิ่งที่เจอ นะครับไม่ใช่แค่ คลิปเดียว2คลิปนะครับ มีอีกเยอะเลย มีอีกหลายคลิปครับตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วผมเชื่อว่านะ เร็วๆนี้เนี่ย บันเทิงอ่ะ บันเทิงทุกคนกดติดตามไว้ นะเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีช็อตบันเทิงบันเทิงให้ท่านดูอีกเพียบ นะครับเรื่องนี้เนี่ยมันยังมีอะไรอีกเยอะหมายจับชุด2เนี่ยก็กำลังจะมาแล้ว อ๋อไม่แพ้ครับอันนี้ไม่แพ้แน่นอนคลิปเสียงเนี่ยมันเป็นแพ้ไม่ได้ คลิปเสียงมันแพ้ไม่ได้เพราะอะไร1ครับบอสยืนยันแล้วว่า1มันเป็นคลิปจริง นะอย่างที่2บอสก็เป็นคนคุยอีกทางหนึ่งบอสเขาเป็นคนให้ข้อมูลนะครับว่าเสียงเนี่ยคนปลายสายคือคุยกับใครวิธีการเช็คง่ายมากเลยนะครับเขาก็เช็คเบอร์โทรเข้าโทรออกให้ matching กันหรือดูในเบอร์เนี่ยเวลาบันทึกเสียงเนี่ยมันก็ขึ้นวันเวลาตรงนั้นอยู่แล้วในเครื่องถูกไหม แต่เขาได้โทรศัพท์เนี่ยเขาก็เหมือนได้ข้อมูลสำคัญเลยของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ผมต้องขอบคุณบิ๊กบอสนะ บิ๊กบอสเนี่ย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังจริงๆนะครับเขาเรียกว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแบบสมบูรณ์เลย เพราะมีคลิปเสียงของนักรีดไถเนี่ย เยอะมาก นะครับ ไปแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งอ่ะต้องใช้คำนี้นะครับไปแต่ตัวทัวร์ยกแก๊งเก็บเรียบครับ เก็บเรียบจริงๆนี่ใช้คำนี้ถูกเลย เก็บเรียบบอสรักทุกคน นะครับวันนี้เนี่ยคนที่บอกว่าจะมาช่วยบอสจะมาวิ่งให้บอสสมัยก่อนเหรอโอเวลานี้ช่วยตัวเองให้รอดก่อน นะครับแต่ผมมีข้อมูล insight ข้อมูล insight นะจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะรู้ตัวก่อนที่บอสจะบอกว่า ไอ้คนคนนั้นเป็นใคร กับตำรวจเนี่ย มันมีการ บอกมาด้วยนะ ถ้าพูดชื่อใครบางคนออกมา ระวังจะโดนอุ้มนะ มีการพูดแบบนี้นะ อันนี้แหล่งข่าวเล่าให้ฟัง โอ้โห จะอุ้มกันเลยนะ แต่ผมอ่ะก็ไปเช็คข้อมูลส่วนตัวผมอ่ะคือผมเนี่ยเป็นคนที่ทำเคสมาเยอะแล้วก็พี่น้องเยอะใช่ไหม อยู่ในวงการมานาน อยู่ในวงการมาแบบนานแล้วผมจะรู้ว่าไอ้คนนี้เป็นใครแบบไหนมีพลังประมาณไหนอะไรยังไงผมจะรู้เลยนะครับซึ่ง ไอ้คนปลายคลิปเสียงเนี่ยที่บอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะ ไอ้คนที่บอกว่ากลัวๆเนี่ย ที่บอกว่าเป็นเทวดา ผมบอกเลย โอ้โหผมไม่ได้แบบดูถูกมันนะ ไอ้อย่างเงี้ย มันไม่เรียกเทวดาเลย สัมภเวสี ผีแบบสัมภเวสีอะแบบผีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะผีปลายแถวด้วยอะไม่ได้แบบมีพลังอะไรเลยไปขู่อุ้มผมแบบฮะ สภาพไหวปะวะอุ้มแบบคือแบบมันก็เหมือนว่าขู่คนที่เขากลัว มันเป็นแค่แบบว่าเป็นแค่ไปขู่คนที่เขากลัวเฉยๆแต่ไอ้อย่างเงี้ย สำหรับผมไม่ใช่เรียกเทวดาเรียกว่าสัมภเวสี นะแล้วก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขารู้ตัวแล้วอะแล้วเขาได้โทรศัพท์ของบิ๊กบอสมาแล้ว ผมบอกเลยว่าไม่ยากเลย เพราะว่าเวลาบันทึกเสียงเนี่ยมันจะต้องบอก วันเวลาด้วยถูกป่ะ ถูกไหม วันเวลามันตรงแมทชิ่งกับเบอร์ไหนนะ จบเลยครับ จริงจบเลยครับมัน ไม่ไหวอะนะคือถามว่ามันจะหนีไหมเหรอ ผมก็ ส่วนตัวนะ ถ้าให้วิเคราะห์นะ ผมว่ามันก็ไม่หนีหรอก มันก็ใช้รูปแบบหน้าด้านอะเนียนๆไปก็คงแบบโอ๊ยไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมไม่รู้ว่าจะออกลูก AI เปล่านะไม่รู้ว่าจะออกลูก AI แบบจะไม่รอดหรอกเพราะว่าฝั่งหนึ่งเขายอมรับแล้ว นะครับฝั่งหนึ่งเขายอมรับแล้วว่ามันเป็นคลิปเสียงจริงแล้วก็มันมีคลิปเสียงที่อยู่ในเครื่องของ Big Boss ด้วยนะมั้งใช่ไหมน่าจะใช่นะครับเพราะว่าวันนี้เขาเจอคลิปเสียงเนี่ย ในโทรศัพท์ของ Big Boss เนี่ย หลายคลิป ถูกไหมครับ แม่ข่ายจะโดนไหมเหรอ เดี๋ยวเอาเรื่องคลิปเสียงให้จบก่อนละกัน แต่เรื่องของการปล่อยคลิปเสียงเนี่ย มันก็มีนัยยะนะผมเชื่อว่า น่าวิเคราะห์ส่วนนี้ เพราะว่า เสียงเนี่ยมันคุยกันอยู่สองคนถูกไหม มันต้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ปล่อยแหละ แน่นอน พี่กันง่วงไหมนิดนึงนะครับนิดนึงแต่วันนี้เนี่ย เรือนจำมี VIP ไหมอันนี้ก็น่าสนใจ นะครับเดี๋ยวผมไล่ตอบให้เดี๋ยวผมจะไล่นี่ให้นะครับ เอาส่วนของคลิปเสียงก่อนคลิปเสียงเนี่ยคุยกัน2คน นะมันต้องมีคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนปล่อยออกมาแน่นอน นะครับซึ่งการที่ปล่อยมาในช่วงเวลานี้แล้วถ้ามันเป็นคลิปเมื่อ2ปีที่แล้วเนี่ย มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า อ่ะผมตั้งคำถามนะว่าการปล่อยแบบเนี้ยหนึ่งเลย ถ้ามึงเนี่ยมันเป็นการบอกนัยยะไหมว่าถ้ามึงเนี่ยนะไม่ช่วยกู กูก็จะ เล่ามึงทั้งหมด อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ถูกไหม ถ้ามึงไม่อะไรนะ ไม่มาช่วยกูหรือช่วยกูไม่ได้ ก็บอสก็จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ถูกไหม ก็กลายเป็นว่า อะไรว่าอะไรกักกันไปกักกันมา กักกันไปกักกันมาวันนั้นเนี่ยอาจจะโดนรีดอาจจะโดน กดดันวันนี้อาจจะเป็นฝั่งที่ได้ไปกดดันเขาบ้างหรือเปล่า ถูกไหม มีคนคิดประมาณนี้ไม่มีไหม หรือมีใครคิดมุมไหนท่านพิมพ์มาได้ นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งถามว่าบางคนถามว่าโอ้โหทำไมพี่กันแม่งไล่ล่าไอ้สัมภเวสีนี่เหมือนแบบมีปัญหาโกรธแค้นอะไรกันมาหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนตัวกับมันเลยแล้วผมก็ไม่ได้รู้จักมันเป็นการส่วนตัวด้วยนะแต่ปัญหาเนี่ยมันคืออะไรรู้ไหม ผมมองว่า เรื่องเนี่ย นะถ้าบอกว่าคลิปเนี่ยมันย้อนไปเมื่อ2ปีที่แล้ว ถามว่า2ปีที่แล้วเนี่ยเคยมีเหตุการณ์อะไรแล้วเขาช่วยอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แล้วมีการช่วยกันมาก่อนไหม ถูกไหมครับ เพราะอะไรล่ะ เพราะอะไร ถ้าแปลว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาเมื่อ2ปีที่แล้วก็แปลว่ามีการช่วยเหลือกันก็แปลว่าเขาผ่านจุดวันนั้นมาได้ก็เลยมีวันนี้เลยมีคนที่เขาเสียหายเยอะขนาดนี้หรือเปล่า จากวันนั้นเนี่ยจนถึงวันนี้ ถ้าวันนี้เรายังปล่อยให้ไอ้คนคนนี้เนี่ยรอดอยู่ได้นะไอ้คนที่เป็นสัมภเวสีเนี่ย นะ รอดอยู่ได้ผมคิดว่าต่อไปเนี่ยเรื่องของบริษัทเครือข่ายเนี่ยมันเงียบลง ไอ้ตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวที่แอบไปวิ่งช่วยแอบไปวิ่งเคลียร์เขาหรือเปล่า ถูกว่ามันอาจ จะมองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันคือคีย์สุดท้ายที่ ต่อให้ฉันเข้าไปฉันก็รอดเพราะไอ้เนี่ยมันคอยวิ่งช่วยอยู่ด้านนอก เพราะฉะนั้นก็ต้องล่อไอ้เนี่ยให้จมเอาให้หนักเลย ผมคิดถูกไหมผมคิดถูกไหม ผมคิดถูกไหมครับว่าต้องเอาไอ้เนี่ยไอ้สัมภเวสีเนี่ยที่อยู่ในคลิปเสียงที่รีดไถทั้งหลายเนี่ยต้องเอาให้หนัก ถูกไหม ถูกไหมต้องเอามันด้วยไม่ใช่แบบว่ามันแค่มีคลิปเสียงมาแล้วเราปล่อยมันไปไม่ได้ ไม่ได้ โอ้มันยังไม่ได้นะครับนะเห็นไหมพูดถูกใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้นะ ทุกคนกดติดตามไว้นะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราต้องได้เห็นอีกหลายเรื่องนะ คลิปเสียงเนี่ยที่เราได้ฟังกันมันมี2คลิป แต่เขาเจอคลิปเสียงอีกหลายคลิปในโทรศัพท์ของ Big Boss โอ้โหฟังแล้วขนลุกเลยอะนะครับต่อไปจะมีเสียงใครออกมาอีก นะแต่ก็ต้องชื่นชม Big Boss นะ Big Boss ก็เวลาคุยกับไอ้นักรีดไถทั้งหลายเนี่ยก็เก็บเสียงไว้ แม่พอถึงจุดที่ตัวเองเดือดร้อนเนี่ย แม่คลิปเสียงเนี่ยมัน ออกมาทำงานได้ถูกที่ถูกเวลาแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อย เห็นไหม มันหักเหลี่ยมเฉือนคมน่าดูเรื่องนี้ นะครับ <laughs> มีคนถามว่าไก่จริงหรือเปล่า <laughs> โอ้ มันคงนิ่งขนาดนี้เลยนะครับเนี่ยถ้ามันจริงอะนะ เห็นไหมแต่เข้าไปอยู่ด้านในเนี่ย วันนี้ผมประเมินนะผมประเมิน ถ้าสมมติระดับ Big Boss เนี่ยมีคลิปเสียงของคนที่มารีดไถเขาเยอะมากขนาดนี้เนี่ย สมมุตินะถ้าเขาอยู่ข้างนอกแล้วเจอสถานการณ์แบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาอันตรายกว่า ที่อยู่ข้างในอีกนะ ทุกคนคิดแบบผมไหม เพราะว่าถ้าสมมติเนี่ยหลายคนรู้ว่ามีคลิปเสียงอยู่ในมือเนี่ย ตัว Big Boss เนี่ยอาจจะอันตรายแต่ถ้าไปอยู่ด้านในอ่ะผมเชื่อว่าเขาน่าจะปลอดภัยกว่าเพราะมองว่ายังไงเนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ย ของราชทัณฑ์เนี่ยก็คงไม่ปล่อยให้เป็นอะไรไปหรอก นะ รักพี่การรักพี่หนุ่มกรรชัยขอบคุณมากใช่ป่ะเขาคงไม่ยอมปล่อยอะไรให้เป็นอะไรด้านในแน่นอนเพราะถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยผมว่าคดีเนี่ยราชทัณฑ์เนี่ยคนเขาอาจจะถูกมองว่าอ้ายตัดตอนเปล่าอะไรอย่างนี้เปล่าราชทัณฑ์ก็อาจจะเสียอีกนะครับคือถ้าอยู่ด้านนอกผมว่ามันอาจจะเสี่ยงกว่าอยู่ด้านในอาจจะได้ รับการคุ้มครองดูแลมากกว่า นะครับ มากกว่า นะมันไม่เหมือนในหนังใช่ไหมโอ้ผมว่าไม่นะครับเพราะว่าราชทัณฑ์เนี่ยถ้ามีปล่อยให้แบบใครสักคนหนึ่งระดับแบบเคสอย่างนี้นะที่คนสนใจทั้งประเทศเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ย นะก็เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยโอ้โหผมว่าราชทัณฑ์เสียหน้ามากนะครับนะมีตอใหญ่เยอะไหมคือสำหรับบิ๊กบอสอะ มุมผมนะ คนที่บิ๊กบอสเนี่ยเขากลัว มองว่าใหญ่อะ สำหรับผมอะผมไม่ได้มองว่าไอ้คนคนนั้นมันใหญ่โตไง นึกออกใช่ไหม เข้าใจใช่ไหมคือบิ๊กบอสเขาอาจจะแบบผมก็ไม่อาจเขาอาจจะไม่ได้ รู้จักคนนั้นคนนี้อ่ะแต่ผมไม่ได้มองว่าไอ้คนคนนี้มันน่ากลัวมันใหญ่โตมันก็แค่เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นสัมภเวสีที่อ้างคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยอ่ะ แม่บอสจะโดนไหมอ่ะ มันก็มีโอกาสนะ ถ้าถามแบบนี้นะ ผมว่ามีโอกาสเพราะว่าวันนี้18 คน คือชุดแรก นะครับนี่คือชุดแรก นะครับแต่หมายจับชุดที่2มาแน่ นะครับส่วนเรื่องทางคดี นะครับเรื่องของทรัพย์สิน ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเจอทรัพย์สินเป็นจำนวนมากนะครับ มีเจอทรัพย์สินเป็นจำนวนมากนะวันนี้ แต่เขาแค่ยังไม่บอกเฉยๆว่าตรงไหนยังไงแล้วเขาไล่อายัดเรื่อยๆเลยนะครับ นะ
เรียกได้ว่าคนไทยทุกคนนั้นดีใจเป็นอย่างมาก ที่ยังมีคนดีๆอยู่ในสังคม อย่างคุณกันจอมพลังและคุณหนุ่มกรรชัย ที่คอยยืนเคียงข้างประชาชนอยู่เสมอ เอาละครับเพื่อนๆ และเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่ดูมาถึงตอนนี้ ฝากทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามช่องวัน Dara เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ